สวัสดีพวกเรา otsuuu กลับมาครั้งแล้วคลิป cookierun Battle Arena Braverse เฮียอะไรกัน ก็เป็นไงไปดูเลย เป็นสีเขียวสีม่วงนะครับผม
ไม่รู้ได้ไงไม่เปิดได้เลยเออ
โกงไอ้เปิดมาแม่งยังเหลืออยู่เลยเฮีย
โอ้ยตัวเล่นนะ
ขี่สเก็ตไป เอาเวล่าไอ้สัส
โอ้มือแม่งบลัก ใจหนึ่งครับแปะสเตเดียม
มาเล่นจอสอง ขี่สเก็ตสกอย จบเทิร์น
เหลือง ตัวสอง มานา
ได้
จ่ายสอง
ออเดอร์
แปะเลส
สามสี่ใบ
เก่งจัง
ออเดอร์ ออเดอร์ขายอะไร
อันนี้ตีก่อน
ใช่เอามาสามอย่างครับเออ มีครบมีครบ
ตัวสอง ตัวหนึ่งใบแปะ support แล้วก็
หยุดแซมการได้ไหมครับ เข้าไตเจ็ดนะครับ
ใจหนึ่ง ถ้าเกิดมือไม่เกินหกใบ หยิบ support หนึ่งใบขึ้นมือ เอา top กอง แรมเลส จ่ายสอง
เขาไปห้าแล้วยังสองอยู่เลย
ขาละ เกียร์สอง ใจเย็นพี่พี่รอผมก่อน ตัวนี้ก่อน ใจเย็นพี่พี่รอผมก่อน ตีหนึ่ง
ฮิวได้ไม่ฮิว
ผ่าน
ไอ้นี่ชอบถือรอเคาน์เตอร์ไม่ยอมหรอก
ราชาโบ ราชาบี
เด็กใจหนึ่งมือไม่เกินหกใบ หยิบ support ขึ้นมือ เอา top กองแปดเลส
ฮิวเวอร์
ฮิเวอร์ อ่ะก็ได้อ่ะหนึ่งหนึ่งเว้ย
ทิ้งมือไปหนึ่ง โดดก่อนโดดก่อน
ทีใคร
ไม่มีทีม
เอาไม่มีเขียว
ไม่มีทีมใจเย็น
จ่ายสามเกาช่อง
ยิงหนึ่งเลือดเหรอ
ยิงหนึ่งเลือดจากนั้นตัวเองแปะ support เลส
ฮิว trigger
เฮ้ยสุดเก่ง
ตีได้ไหมอ่ะตีหนึ่ง
ทีหนึ่ง
ทิ้งมือทิ้งมานี้ฮิวหนึ่ง
เรียกเลสแท็บ อืมหยิบ support หนึ่งใบขึ้นมือจากนั้นตัวหนึ่ง ผ่านเลย
เดินเจอสอง แปะหนึ่ง
เอาไว้หมดเอาไว้หมด
ตีสอง
อืมไปเลย จ่ายหนึ่งลดหนึ่งจากนั้นหยิบ support หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วเอามือไปวางแทน
มันเราจะจบเถินนะ
ยี่
ป้องกัน ดีหรือเปล่า
หกบาท
จบเทิร์นจบเทิร์น
ก็เดินเหรอโอเค ลุกตัวสอง แปะหนึ่งใบ เด็ก ไปหนึ่ง กองแล้ว
พี่รอผมก่อน
เด็ก
พี่รอผมก่อน
ตัว
พี่เย็นพี่พี่รอผมก่อน
หนึ่งตี หนึ่งตี ได้หยดมาแล้วลงมาเทียบเด้เห็ดหูหนูของมึงอ่ะ
ลำหนึ่ง
อ่ะ
จะจบเทิร์น อะไรก็ไม่ลบให้แบบนี้วะ
แมลงเต่าท้องยิงหนึ่ง เห็ดหูหนูผจญภัย
อย่าบังคับฉันเองนะ
อ๋อขี่หมดเลยลงหลุม
แอบจัว ถีเกอร์สองลงไปลงหลุม
กูมึงทีกูทีสเตเดียมขึ้น
โอ้ย
มาแล้ว
ตีสามครับ
เปิด สอง นิ้วโอบอดโอบอดโอบอด
บอดที่อะไรสัก
วะ มาเลยเลเวลสองสุดเก่งของฉัน
ไอ้เหี้ย คีสเก็ตเยสกอยตีหนึ่ง
ไม่เดียว
จบเทิร์น
ตัวสอง แปด ไปหนึ่ง ตีหนึ่งคนนี้
มึงจะทำอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
ไปหนึ่ง ไป
เดี๋ยวหนึ่ง
เออ โคตรโกง ขึ้นลง หยิบ support หนึ่งใบลงหลุม ยิงหนึ่งสองตัว
ยิงไปหนึ่งใบ
แล้ว otsuuu ก็มี production ที่ดีอย่าง iPhone มาถ่ายที่ถ่ายคลิป
ไอโฟน
ไอโฟน
สี่
โอ้ เจอหนึ่ง
โอ้ยเก่งจังอ่ะ เอ้ย
ไอเอเลยิงส่ง
กูว่ากูจำได้ว่ากูเจียวมันไปสองใบ
ยิงไปหนึ่งก่อน
เอ้ย
กูจำได้แล้วว่ากูเจียวมันไปสองใบแล้ว
โกงจังวะ
เฮียว
เฮ้ย
โอ้ยเฮียสามฟิปไอ้สัส โอ้เย็ดแม่
ด้วยเหรอ
เต่าทองขึ้นมือตัวหนึ่ง ไปเลยมาแรงเต่าทองของฉันยิงหนึ่ง
จัวหนึ่งสี่เปรี้ยว
ห้าไอ้สัส
ส่ง
อ๋อใกล้รอดอยู่ดิเอ้าเนี่ยกูถามเขาหนึ่งรอบถามรอบถามสามรอบแล้วจริงไหม
เพราะมันแรกก็
แรกก็เป็นอย่างนั้น
ยังไม่ยังไม่ต้องรี
แต่เขาก็แบบผมเป็นรีก็ก็เป็นรี
คุกกี้รสฟลอเรนติโน
เฮ้ยเอาบ้างดิเอาบ้างดิวิบจั่ววิบอะไรนั่นน่ะ
ตีสี่ตีตีหนึ่งยิงสาม
ก่อน
หิวเปล่า
ลงไม่ได้แล้ว
อยู่ดีกว่าอยากจั่ว แล้วก็ยิงสาม แดมถอยแล้วไม่เอา เย้
ไอ้เฮียตีสี่ยิงหนึ่ง
จบเทิร์นจบเทิร์น
สอง แปด
พอดีเด็กรถเรียบร้อยจบ ไอ้เหี้ย มันมันมันยิงมัน
ไม่ไม่ไม่
ไปสาม สอง
ลดสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดตีสาม
เอ้าก็พี่จั่วไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็รีแล้วปะ
ยิวหนึ่ง
เฮ้ย
อ๋อที่เหลืออ๋อมีที่เหลืออยู่
มันตีไปได้ยังไง แทบ หนึ่งใบ
เรียบร้อยนี่คุณเอานี่เรียบร้อยพี่ก้าวบอกผ่านเทิร์น
เหลือตัวหนึ่ง
ผ่านเบ้า
ครับ
มาแล้ว
เริ่มโจสอง
ใช้แล้วใช้มาเพื่อ
ตีหนึ่ง
เน้นกันเหรอไม่มีของกันเลยพี่ผมใส่แถบอยู่ใบเดียวไอเทมมันระเบิดล้วน
อ่า
ตีสี่ยิงหนึ่ง
แล้ว
ไม่มันนับหลุมกู
มาแล้วเอาน้ำลงมาไป เย้ข่าวกูมาตั้งนานนะ
เออ แต่หลุมกูเกินตลอดไง
เออ เอาเลย โกกลับไปตีห้า
ตีก็ตีสี่ก่อนแล้วค่อยยิงหนึ่ง
ลดสาม แล้วถอดลงหนึ่งใบ
เขาถอด
เข้าสอง
เข้าสองอ่าเข้าหนึ่งก่อนแล้วก็ยิงหนึ่ง
อ่ะ
เออ
สอง
กูแพ้เลยเหี้ย
ร้องแพ้นะ
กูเปิดโม้ขนาดนี้กูแพ้ไอ้เหี้ย
แอป เย็บ
ตีไม่ได้ครับไม่ตี
ใช่
เขาบอกเขาคือเด็ก
นี้มันจะหกใบ แล้วก็
เจอที่ผมพูดเห็นโยนยังไงโดยตลอด
แต่หนึ่ง ตีหนึ่ง ยิงเฮ้ย
ส่ง
โกงไว้ปะ เฮ้ยน้องโกงไว้ปะ ตีกองเนี่ย
แล้วเจอสอง
ลงเชียร์ ตีกอง เป็นดาเมจ
แฮร์รี่ตีได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่อึดชิบหาย ที่กูลากแม่งไปสามรอบไอ้เหี้ยกลับมาอีกไอ้เหี้ย
แม่งคนหนึ่งก็บอก สิบเจ็ด
มือแม่งไม่แตกสักที
ไอ้เนี่ย
กูจะแตกเลย
สิบสี่
ไอ้เหี้ยปืนบอก
กูจะแตกแล้ว
แปดกูที่นั่งขำ
ตีหนึ่ง
คือไม่ได้แก่เลยเหรอ
ลดหนึ่งหยิบหนึ่งใบ
เหี้ยทางห้องมัน
แปด
นั่นแหละไอ้สัตว์
ยิงสาม
ที่กู กูลากมันไปเยอะแล้วลงลงลงตรวจไก่เหี้ย
ตัว
ต่อไหม
เดียว
โอ้
ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยว
ตีสี่
จัว
โอ้โห เปิดโมพอกันเฮีย
เ
กูไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อแตกแล้วจบ turn
สอง
อะไรก็รอ
แปด
แค่รอเลย
ไหม
ก็แตกแล้วไอ้เหี้ย
สาม
ไม่ตีเนี่ย
พี่เวฟพี่เวฟถ่ายคลิปนี้กลับยัง
ยัง
เห็นป่ะไอ้เหี้ยพี่เวฟก็ยังไม่กลับ
แต่มันไอ้นี่ไงต้องขอ
เรื่องกลับนู่นละสามทุ่ม
ตีหกง่ายกว่าเก้าอีกเก้ายากไป
ตอนนี้มันกลายเป็นประชากรหนึ่งเล่นแวนเดินทางเลย
ทำให้มึงตายอย่างแสบ
โอ้เช่
สองสามสี่ห้า
ไปด้วยกัน
ยิงไปลงหลุม ยิงตัวละหนึ่ง
ดูบอกมันดิ ไอ้เหี้ยเล็กกว่าเว็บครึ่งนึง
เจอหนึ่ง
จ่ายสี่ตีสี่
เจอหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวก็จบแล้วคลิป battle cookierun นะครับผมก็เป็นฝั่งสีเขียวสุดเมตาที่ชนะไปนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอบคุณสถานที่ครับร้านเยลบีการ์ดเกมนะครับผมก็คลิปนี้อาจจะเสียงดังสักนิดหน่อยไม่หน่อย
พอได้
เยอะเลย แต่พอได้อยู่นะครับผม ก็ขอบคุณไอเกตที่เอาสีเขียวมาเล่นด้วยกันนะครับผม
อันนี้เปิดตัวการ์ดเกมใหม่นะครับ ให้ติดตามเรากันเป็นนานนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ถ้าเกิดมียอดวิวเยอะแล้วก็ยิ่งทำคลิปออกมาเยอะๆนะครับ
ใช่ผมเพราะแต่แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วไอ้เหี้ยซื้อยูเอาหมดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวสวัสดีครับบ๊ายบายเช้า